ที่กำลังมาแรง
แต่ขออนุญาตออกตัวก่อนบอสเพราะว่าศิลปินผู้นี้วันนี้ไม่ได้พักผ่อนทั้งวันไปเข้ารายการน้องก็มา
แมนครับ พาไป รายการซุปเปอร์มัม
ครับผมอาจสีซุ่มเสียงอาจสีแหบแหงได้พี่น้องเด้อจังไหนซอยร่องซอยกันครับ
นะครับ เสียงบอมี่แล้วนะครับขออภัยพี่น้อง
หนึ่งวัน 1,500,000วิว
สำหรับผลงานเพลงนี้
ซิงเกิลแรก
ครับ
ซิงเกิลที่สองครับ3 ล้านวิว
แมนครับ
ในหนึ่งวัน
ตอนนี้ซิงเกิลนี้สหอด10 ล้านวิวแล้ว
กับงานเพลงนี้กับศิลปินผู้นี้
ครับ
ขอรอยยิ้มและเสียงประมือต้อนรับ สาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพ ง ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภูมิใจเสนอ ศิลปินสาวน้อยวัย 16 ปีครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำแก้บุญหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน เหมือนฟ้าบันดาลอาปันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าพันดามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะเด้อขออภัยนะคะวันนี้เสียงลาอาจสิบ่เต็มที่เด้อค่ะเด้อแต่ก็จะพยายามให้พ่อพ่อแม่แม่ FC บ่เสียใจกันแล้วกันนะคะเด้อ
เสียงอาจจะบ่เต็มที่ แต่ว่าใจเต็มร้อยละค่ะ
ร้องกันนะคะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าพันธามอีลาหมอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนป้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลูกสาวซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความฝัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อบัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
เสียงอาจสิแม่นหยังไหลมาทางนี้เนาะบัดทีนี้เนาะ
อันไหนพอ
นี่ดิ
เฮ้อมันกองอหย่างน้อยบาทนี่ อุ้ยพอ
ฮะ
ว่ามันก็จอดมาส่งข่อยตี
เอาอย่างมาส่ง
มันเอาผัวมาเซอร์ไพรส์ข่อยตี
<laughs>
โอ้ขอบคุณ FC นะครับ
สงสัยจะมาจากนครศรีธรรมราช
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
นี่แหละบ้านฮักบ้านฮัก
ไม่เห็นน้องว่าเมื่อวานนี้
บ้าน โอ้นครราชสีมา
<laughs> ว่าจากบ้านฮักน้องอุ๋งอิง ล้อเล่นล้อเล่นไม่หนูไม่ต้องถือกล่อง หนูเปิดกล่องว่าในกล่องมันจะมีอะไร
ปาดให้มาแบกเอาขึ้นเวทีแล้ว อันนี้กล้องเอาขึ้นเวที
อย่าบอกว่ามือนี้เป็นงัวหน่อยเด้อ พอโจมาเบิ้งเป็นสักขีพยานครับลูกฮะ หนูเปิดเลยลูกหนูเปิดเลย
หัวหน้า ว่าเอ้ยบ้านเมียงกับเจ้าได้เงินได้ค้ำข่อยได้แต่แนวสแต็ก อีหยังละหันบนูสิงอยู่หันตี โอ้ หมีผู้หมีผู้ โอ้ยเนาะเหอ จะเป็นมวนเนาะสู
ไปว่ามันเอามาแต่ภาคใต้สันละเลย
พอ
ฮะ
เพิ่นคือสิหักข่อยแห้งเนาะ
เป็นอย่าง
ย่านต้องข่อยบ่หนัก
เอ้าก็ว่าอยากได้มาไล่แบบหนักๆ
เออนั่นล่ะเพิ่นก็เลยจัดให้ตะกล้วยซีวีบัด
อ่ะส่งมอบความสุขกันต่อ ให้ลูกสาวกับงานเพลงนี้ที่
ค่ะ
ทำให้อุ๋งอิงมีวันนี้
ค่ะ
จ้ะ
บนเวทีมองนีกับหอบฝันมาหลังหานกับงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
หยิบยืมผลงานเพลงของต้นฉบับนะครับคุณฝนลดาวันนะครับ เมื่อนี้เสียงเพิ่นแหบแห้งนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณบ้านฮักน้องอุ๋ง
บ่ได้นอน
ค่ะมอบชุดให้ยายเวอร์สเตอร์รูดชุดใหม่2ชุดน้องอุ๋งอีก4ชุด
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วไอ้ควง ยืนเด็กท่าได้รู้วานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลาหา กัน ย้อนฟอนต่อยกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนไกลในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมือนี้คนรักลายืนนั่งหาวันเหตุการมีไหมจอยบ่ส่งรอของกา คำสัญญาบ่ มีความหมายจังหน่อยไผว่าสิหาจังภาพเขียนสีบ่ลอคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เห็นหน้า ตา ขอบคุณค่ะ เดือนไว้ทาเป็นผู้เห็นผ่านแท้จริงน้ำเด็ดเห็นแนบปวดราวมันเจ้าในใจนั่นน้องไม่มีไม่พ้นแทนเพิ่นว่าแฟนบานกันเลิกลาคนมาด่าน้ำตาย้อยหลังเขาหวังที่ลงก็ต้องน้องอาเพ ตาวันแดงโบราณมันใหม่อาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวดายเมื่อนี้หักอายถ่ายรูปก็เป็นภาพ ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มฟ้าเป็นไม้บังหน้าง่ายแต่นอใจขาดใจส่วนความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแอมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีตาพัดสีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ได้จนละเปลี่ยนไปบางผิวฟองกันเล่าไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวปอนพี่น้องปอน ลำนาตามหัวใจพี่ลำนาตามหัวใจตึงลานว่ากี่ดึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหน้าหัวตึมติกันที่คนก่อนกันละให้โลกมันหูเย็นเคียงคู่จะมีวันช้ำชายใจดำช้ำดำลงไป อ่อนแอ ภาพบาดใจ แทบง่าย เด้อ